สวัสดีครับ วันนี้พี่น้องได้มีโอกาสฟังคุณวิโรจน์ ลักขณาออกรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอไหมครับ คือวันนี้คุณวิโรจน์เขามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องปัญหา เอ่อเขาเรียกว่า สแกมเมอร์ call center นะครับ มาให้รายละเอียดในหลาย ๆ ประเด็น ซึ่งผมเองก็คงจะไม่สามารถเอารายละเอียดทั้งหมดมาพูด แล้วก็มาวิเคราะห์ได้ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอและชวนคิดเนี่ยเป็นเรื่องของพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคประชาชน ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรครับ เพราะพรรคการเมืองนี้ถูกตราหน้าว่าเป็นพรรค สีส้ม ส้มเน่า พรรคล้มเจ้า และมีหลายคนเนี่ยครับชอบคอมเมนต์มาและถามว่า พรรคส้มทำอะไรเพื่อประโยชน์พี่น้องประชาชนบ้าง อย่าไปเทียบกับกันจอมพลังกันจอมพลังเลย คุณเทียบกับเขาไม่ได้หรอก แต่สิ่งสิ่งที่ผมกำลังจะชวนคิดแล้วกำลังจะตั้งข้อสังเกตก็คืออะไรครับ เอาเป็นเรื่องของคุณไอซ์กับคุณกันก่อนแล้วกันครับ ที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนวิเคราะห์ผมเองผมก็ได้มาเล่าให้ฟังบ้างแล้วว่ามันเกิดจากอะไร คุณกันเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาเป็นกันจอมพลังแป้งเอ้ยโทษนะครับกันจอมพลังเนี่ยเขามาจากไหน เขามาจากพ่อค้าบะหมี่ใช่ไหม หลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีโอกาสได้ทำเพจขายลอตเตอรี่ ชื่อว่าเสือแดงหรือเปล่า ถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับ แต่ขายลอตเตอรี่แน่นอน และเขาขายในโควต้าของใคร ของรัฐมนตรีแป้งหรือเปล่าที่ทำงานสุจริตมาตลอดชีวิตเขาบอกว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับสีเทาเลย เขาเป็นคนหนึ่งซึ่งพูดจาและเชื่อถือได้นะครับ เวลา นักการเมืองใครก็แล้วแต่ที่เราพูดถึงเรื่องคอร์รัปชันเรื่องผู้มีบารมี คนทรงอำนาจหน้าของใครจะลอยมาก่อนเลยครับ ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับ เพียงแต่ว่าผมแค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เขาบอกว่า เขาไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากนะครับ เขาเจอกันตามงานคล้ายๆแบบว่ามีจิตอาสาด้วยกันไปเจอกันตามงาน ดี เอ็น เอ ตรงกันอ่ะต่อจากนั้นนะครับ ต่อจากทำ เพจลอตเตอรี่ใช่ไหมครับ แล้วก็มาเป็น ทำมูลนิธิจิตอาสา นี่แหละครับ ทำให้เขามีโอกาสได้ร่ำรวยนะครับ ตั้งแต่ทำกองฉลากทำเอ่อบะหมี่มาเขาคงเก็บสะสมเงินทองเขามากมายจนเขาสามารถซื้อเฟอร์รารี่มีรถหรูมีเอาผาดหรือเปล่าเคยเห็นแวบๆถ้าไม่มีต้องขออภัยแต่เฟอร์รารี่น่าจะมีแน่เพราะมีรูปนั่งอยู่ในรถเฟอร์รารี่นะครับและที่สำคัญตั้งแต่เขามาทำมูลนิธิเนี่ย ไม่รู้ว่าจดจดทะเบียนใครคนจดทะเบียนให้ด้วยซ้ำนะครับมูลนิธิมันเป็นอะไรอย่างหนึ่งซึ่งสามารถเขาเรียกว่าตรวจสอบเรื่องเรื่องเงินทองได้ค่อนข้างจะยากอะครับโอเคเราก็ไม่พูดถึงตรงนั้นแล้วกันเพราะว่ามันเป็นจิตอาสาเรื่องที่เขาทำประโยชน์มันก็เยอะแยะมากมายนะครับแต่สิ่งที่ผมชวนคิดและก็ชวนคิดมาก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องอะไรครับเรื่องคำตอบที่เขาตอบกับคุณไอซ์ มันตรงที่คุณไอซ์ถามไหมเรื่องสนิทสนมกันไหมกับรัฐมนตรีท่านนี้ไม่สนิทนะครับแต่รัฐมนตรีท่านนี้ผมเคยบอกเลยครับว่าไปเป็นประธานในพิธีแต่งงานใช่ไหม เอ่อไปงานวันเกิดกันใช่ไหมชื่นชมกันบนเวทีไม่ว่าไปหาเสียงไม่ว่าเวทีอะไรก็แล้วแต่ที่จังหวัดนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายและรัฐมนตรีท่านนี้ก็พูดเองว่าเอ่อ เอางี้แล้วกันครับ กัน ทำให้ผมมีแสง แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเราช่วยกันและกัน กันก็ใช้บารมีของผมบ้างในการที่จะ ช่วยนำทางไปในเรื่องของการทำจิตอาสานู่นนี่นั่น ประมาณอย่างนี้อาจจะไม่ตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดให้ฟังก็คือนี่คือความไม่สนิทสนมกันนะครับ นี่คือแค่ ดี เอ็น เอ ตรงกันเท่านั้น อย่างที่คุณไอซ์ได้ตั้งคำถาม และเราก็ได้ตั้งคำถาม สิ่งดีเน้นนะครับ ชื่นชมเขานะครับ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่เขาเนี่ยทำให้ผมรู้สึก แย่มากก็คือเรื่องของการไม่กล้ามาเผชิญหน้าผู้หญิงอย่างไอซ์นะครับ ก่อนหน้านั้นไม่กี่วันเขาออกรายการโหนกระแสจับสวไปแขวนมาแล้วนะครับ พูดอย่างนี้คงไม่เกินเลยนะครับ ใช้สติกันนิดนึงนะครับ การที่คุณเอาใครสักคนหนึ่งไปอยู่ในเพจของคุณ แล้วคุณไปวิจารณ์ไปต่อว่าเพจของคุณมีผู้ติดตามประมาณเก้าล้านกว่าคน แล้วคิดว่าคนคนนั้นจะเป็นยังไง ปัจจุบันเป็นยังไง ต้องขอความคุ้มครองจากตำรวจเลยด้วยซ้ำ อันนี้มันอาจจะดูเล็กน้อยสำหรับใครหลายคน แต่มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ ที่คุณจะเอาใครสักคนไปแขวนในเพจของตัวเอง ซึ่งมีผู้ติดตามระดับนี้ และคุณเป็นคนทรงพลัง เป็นอินฟูที่มีพลังมากมาย นะครับ หลังจากนั้นมาคืออะไรครับ ตอบคำถามก็ไม่ตรง วิธีตอบคำถามก็คือเอาผลงานตัวเองที่เคยทำประโยชน์อะไรเนี่ยมาตอบ มากกว่านั้นคืออะไรครับ มากกว่านั้นก็คือสิ่งที่เขาพยายามที่จะสื่อ และพยายามจะตอบไปในเรื่องอะไรที่มาตาหน้าคุณไอซ์ให้ให้ เอฟ ซี เขาได้กรี๊ดได้การ์ดได้สนับสนุนคือเรื่องอะไรครับ มาตราหนึ่งหนึ่งสองครับ ดูสิ่งที่เขาทำเลยครับ เขาเป็นกลุ่มคนดีจริงๆนะ คนดีที่มียอยักษ์กลันครับ ที่ไม่ได้เยี่ยวไม่ออกก็หนึ่งหนึ่งสองเข้าไว้ คือการมาเผชิญหน้าคุณไอซ์ผมบอกได้เลยที่ผมคิดนะวันนี้คงเป็นเรื่องของการที่ว่าเขาอาจจะไม่สามารถ มีบทมีสคริปต์ได้ เพราะมันต้องเป็นการพูดต่อหน้ากัน นี่หรือเปล่าเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ไม่กล้ามา เผชิญหน้ากันในรายการ เขาแมนครับ เขาเป็นกันจอมพลังที่พลังเขาใหญ่มาก ในวันที่ผมเคยชื่นชมเขาเนี่ย เขาทำเกี่ยวกับพวก ทะลุถุงอะไรสักอย่างนึงนะแล้วก็ช่วยเหลือ ใครอ่ะ คุณตาหรือใครที่โดนลูกนักการเมืองขับรถชนอ่ะจำได้ไหมครับ แต่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาบอกพี่ชายของคุณกัน ว่าให้เบรกน้องหน่อย และคดีนี้ก็เงียบหายไป ตกลงกันได้โดยดี เป็นไงครับ เขาไม่สนิทกันนะครับ อันนี้คือไม่สนิทนะครับ ขอเน้นนะครับ แต่เรื่องของคุณกันก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ให้เราเห็น สิ่งหนึ่งที่ผมจะชวนคิดอีกคือเรื่องอะไรครับ รัฐมนตรีท่านนี้ ก็ยังคงอยู่ในอำนาจ ก่อนหน้านี้สมัยลุงย้อนกลับไปสิบกว่าปีที่แล้ว ก็ยังอยู่ในครม.ถูกไหมครับ มีอำนาจไม่ว่าจะโดยตรงโดยอ้อม ถัดมาลุงสองก็อยู่ในคณะรัฐมนตรี ประเทศชาติเราดีขึ้นมากเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยลุงมาสมัยลุงสองก็ดีขึ้นนะครับ หลังจากนั้นมาเลือกตั้งใหม่ดูมีความหวังมากขึ้น ก็นำมี คณะรัฐบาลที่ตบัดสัตว์ข้ามขั้ว ไม่รักษาคำพูด ผสมพันธุ์กันไป ท้ายที่สุดก็มีคณะรัฐมนตรีซึ่งมี รัฐบาลที่มีหน้าตาเดิมๆ มีรัฐมนตรีคนนี้ซึ่งมีเอี่ยวอยู่ด้วยเช่นเคย และถัดมาอีกก็อ๋อต้องเป็นรัฐบาลเศรษฐาก่อนแล้วก็มาอิง แล้วก็มาปัจจุบันรัฐบาลภูมิใจเทาเอ้ยขอโทษนะครับอ่ะไหนไหนไหนผมพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมแวะมาตรงนี้นิดนึง พี่น้องคิดว่าถ้าเราตั้งชื่อพรรคการเมืองใหม่เนี่ยเราตั้งอย่างนี้มาสมเหตุสมผลไหมครับ พรรคภูมิใจเทา พรรคเพื่อเทา พรรคพลังประชาเทา พรรครวมไทยสร้างเทา พรรคประชาธิปไตย เทา อันนี้คือยกตัวอย่างเล่นๆง่ายๆนะครับที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรครับที่ผ่านมาไม่มีใคร เอาจริงเอาจังกับเรื่องทุนเทาเลย จนมาปัจจุบันนี้เรามีความหวังเพราะอะไรว่าเพราะเรามีพรรคส้มเน่าของใครหลายๆคน พรรคส้มเน่าที่ใครๆหลายๆคนบอกว่ามันเคยทำประโยชน์อะไรให้บ้านเมืองไหมเนี่ยไอ้พรรคเนี้ย เปรียบกับคุณกันจอมพลังไม่ได้เลยคุณกันทำแต่ประโยชน์ แต่สิ่งที่คุณทำคุณการทำผมถามเลย มันเป็นหน้าที่ใคร มันเป็นตังคุณกันนะ คุณการทำแล้วคุณกันจนลงจนลงเนาะ เหนื่อยทุกวันไปออกชายแดนทุกวี่ทุกวัน ต้องใช้เงินตัวเองตอนเนี้ยเงินก็ทองก็ไม่มีบ้านครอบครัวเดือดร้อนบ้านกำลังถูกยึดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ คุณทำคุณได้ทำดีชื่นชมครับแต่สิ่งที่กำลังชวนคิดมันมากกว่านั้นคุณมีอะไรอยู่ข้างหลังคุณหรือไม่มีรัฐมนตรีอะไรอยู่ข้างหลังและสนับสนุนคุณหรือเปล่าคุณก็ไม่ตอบให้ชัดไม่กล้าตอบความจริง เลี่ยงเอาประโยชน์ที่ตัวเองทำแล้วก็สิ่งที่ทำ หน้าฉากก็คือปลายเหตุเอามาตอบ ใครๆก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าคุณทำความดีแต่สิ่งที่คุณต้องอธิบายคุณไม่อธิบายอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมพูดถึงการตั้งชื่อและเปลี่ยนชื่อพรรคเป็นเทาเนี่ยเพราะอะไรเพราะปัจจุบันเนี่ยมี คุณไอซ์รัชนกใช่ไหมครับ คุณโรม คุณ วิโรจน์ลักขณาแล้วก็ใครอีกหลายๆคนในพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคประชาชนพรรคส้มเน่าของใครหลายคนและก็พรรคที่ไม่เคยทำประโยชน์คิดแต่จะล้มเจ้าเนี่ยครับ วันนี้มาออกรายการก็ชี้ให้เห็นถึงปัญหาทุนเทาที่กำลังคืบคลานเข้ามากัดกินประเทศนี้ เข้ามาแล้วด้วยซ้ำและที่สำคัญ รัฐบาลชุดนี้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าอนุทินทำอะไร นิ่งนอนใจนิ่งเฉยเกินไปหรือไม่ ต่างชาติสหรัฐอเมริกาประเทศใหญ่ๆเกาหลงเกาหลีเนี่ยเขาล้อมประเทศกัมพูชากันหมดแล้วเขมรเละแล้วแล้วประเทศไทยทำอะไรอยู่ตั้งคณะรัฐมนตรีเอ้ยโทษนะครับตั้งคณะกรรมการแล้วนะครับเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนครับมีนะมีรัฐมนตรีที่เขาสื่อมาว่ารัฐบาลหรือว่านักการเมืองที่เขาสื่อมาว่า มีเอี่ยว กับ แก๊งหรือว่าทุนพวกนี้ เขาตั้งเขาเขาตั้งข้อสงสัยมาแล้วทำอะไรครับเคยสืบเคยทำอะไรต่อบ้างไหมไม่ทำเลยเลยครับมีพรรคการเมืองเดียวครับที่ชื่อว่าพรรคส้มเน่า มันก็จะบี้ตะบันทำของมันทำให้คนที่ไม่รักไม่ชอบด่ามันอยู่ล่ำไปนี่แหละ เอาเป็นว่าลองคิดตามผมดูแล้วลองตอบคำถามผมดูก็ได้ว่าไอ้พรรคที่คุณเรียกมันว่าพรรคส้มเน่าเนี่ยมันมีพรรคไหนในรัฐบาลชุดนี้หรือว่าก่อนหน้านี้ทำแบบพรรคนี้บ้างประกันสังคม ใครทำบ้างครับ ทุนเทาใครทำบ้างครับ ใครกล้าต่อกรกับรัฐมนตรีแป้งบ้างครับ แล้วพวกคุณล่ะพรรคการเมืองที่อ้างเสมอว่าทำเพื่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติ พวกคุณทำอะไรอยู่ ตื่นกันหรือยังครับ ผมฝากถึง เอฟ ซี ต่างๆที่เชียร์นะครับ นอนหลับพักผ่อนให้พอ มันจะทำให้เรามีสมองที่จะคิดเรื่องดีๆได้ ไม่ได้ดูถูกกันนะครับ แต่ฝากไว้ให้คิด ไว้เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ส้มสู้ๆ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ